เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อุ๊ย มีคนติด
มันมีประโยชน์อะไรอ่ะไอเนี้ยผมถามจริงมันได้อะไรจากการถือของมันวะ
เนี่ยเวลาจะเก็บของใช่ไหมหยิบของขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
เออ อ่ะ
หยิบของไป
หยิบของ
แล้วก็ตัว E ที่กระเป๋า ไม่ใช่อาจจะเป่าทำไมล่ะเนี่ยกินได้เห็ดเนี่ยกินได้
กินได้ จริงเหรอ
<laughs>
ไอ้ผม
ทำไมถามอย่างนั้นวะ
แปลกๆอ่ะคำพูดน้ำเสียงพี่มันเหมือนมีแบบว่า เหมือนมีนัยยะสักอย่างว่ามันกินได้นะแต่พี่เดินผ่านไปอ่ะผมต้องขึ้นไปกับพี่ไม่ได้บนนั้นนะมันไปไม่ได้กลับเถอะพี่
ไม่ได้มันไปไม่ได้ไปไงวะเนี่ย
พี่เต้ยพี่เต้ยลื่นพี่เต้ย พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเต้ยลื่น
เฮ้ย
เอ้าพี่เต้ยผลักผมทำไมพี่เต้ย
ไม่ใช่
พี่เต้ยผลักผมนะ ลาก่อนไปพี่
นี่พี่มีปืนพี่มีปืนพี่มีปืน
เอาเลยพี่
นี่
เดี๋ยวแล้วไงต่อ
อ้าวแล้วทำไมเชือกมันขึ้นไปข้างบน
ไอ้ เราเชือกเรามือใครปีนอ่ะเชือกอ่ะ
เอาเฮ้ยแมงป่องไอ้แม่งขโมยแมงป่อง
มึงทำอะไร พี่ชายโอ้ยมาเทียมหน้าผมมาเทียมหน้าผม
ไอ้แม่ไปไหน
มาเทียมหน้าผมพี่มาเทียมหน้าผม มาทำร้ายผมพี่ชาย
ไอ้แม่ตัวม่วงเลย
พี่ผมจะ ลาก่อนนะพี่ผม ลาก่อนนะพี่ชาย
ไอ้แม่ตัวม่วงไม่หายเฮ้ยหายแล้ว
โอ้โห หายไปเลย
ตาย